สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเมีย ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 หรือปี 2021 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีอิทธิพลของไพ่นะคะที่ดีมากๆ เข้ามาสถิตอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเมียเองนะคะ มีเรื่องของโอกาส หรือมีเรื่องของข่าวดีหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือความสำเร็จเกิดขึ้นในทุกๆด้านนะคะ ฉะนั้นเป็นเดือนที่อาจจะมีอิทธิพลที่เข้ามาวนเวียน แล้วก็ผลักดันทำให้เรามีโอกาสต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีด้วยเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานการเงินความรักนะคะ เรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าข่าวบางอย่างนะคะ ก็น่าที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองปรากฏไพ่การเงินหรือไพ่หนึ่งเหรียญ เป็นเดือนที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ หรือธุรกิจนะคะ รวมถึงโชคลาภการเงินต่างๆ นี่น่าที่จะเข้ามาด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่าเมื่อไพ่ดีๆนะ โดยเฉพาะไพ่การเงินเนี่ยนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง น่าที่จะเป็นเดือนที่โดดเด่นแล้วก็มีโชคด้วยนะ เจ็ดไม้เข้ามาหานะคะ ก็คือเรื่องของการทำงานอีกนะคะ การทำงานก็ได้เงินนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้า อาจจะเป็นคุณพ่อนะคะ หรือญาติผู้ใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ น่าที่จะเข้ามาผลักดันกันในเรื่องของการทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้ามากระตุ้นบ้าง แต่ถือว่าเกิดโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีเช่นเดียวกัน แต่คนที่เกิดปีมะเมียเองอาจจะต้องนะคะขยันในเรื่องของการทำงานให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องพยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของการทำงานให้เยอะขึ้นนะคะ จะทำให้นะคะเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมดวงในเรื่องของการทำงานต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะเข้ามาให้ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมดวง แต่ให้รอบคอบเรื่องของอารมณ์นะคะ และพยายามที่จะจริงจังในเรื่องของการทำงานให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ หรือสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่อาจจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้างนะคะ หรือมีเรื่องของการขยับขยายนะคะ ในเรื่องของบ้าน หรือว่าอาจจะขยายสำนักงานร้านค้าก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องถือว่าดีมากๆนะคะ อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะเรื่องของการเดินทางนะหรือขายอะไรนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนี่แหละนะคะ รวมถึงนะคะในตำแหน่งนี้นะคะอาจจะมีญาติพี่น้องนะคะนำข่าวดีมาให้หรือมีเรื่องของการเดินทาง หรือมีข่าวทางไกลเกิดขึ้นฉะนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังส่งเสริมดวงชะตากันอยู่นะคะ ในตำแหน่งของบริวารถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ บริวารจะเข้ามาทำให้การทำงานนะคะ เติบโตมากขึ้นหรือมีช่องทางมากขึ้นนะคือจะเข้ามาสนับสนุนดวงการทำงานสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานก็เป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะคะหน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนทำให้เกิดการเงินหรือการลงทุนดีๆเกิดขึ้นนะคะตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะเป็นคนที่มีฐานะการงานและก็การเงินที่ดีนะคะ เข้ามาอุปถัมภ์อยู่ในช่วงเดือนนี้ เดือนนี้นะอาจจะมีความกังวลใจบ้างนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญานะเรื่องของเงื่อนไขบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะต้องรอบคอบนะคะให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆ ต้องดูรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเจรจานะคะ อาจจะต้องนะคะมีไหวพริบในเรื่องของการเจรจา หรือพยายามที่จะสร้างนะคะในเรื่องของการสื่อสารให้เกิดความโดดเด่นกับตัวเองด้วย อันนี้มองว่ายังส่งผลในด้านดี เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้น หรือมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ซึ่งก็ต้องยืนอยู่บนความรอบคอบด้วยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็แนะนำว่าเดือนนี้นะคะยังเป็นเดือนที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ รวมถึงนะคะยังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือทำให้เกิดโอกาสดีๆอยู่ อาจจะมีเรื่องของการเงินหรือการลงทุนเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้คนที่เกิดปีมะเมียนะคะ อาจจะทำให้ดวงชะตานะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ การทำงานนะคะของคนที่เกิดปีมะเมียนะคะ พื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมีโอกาสมาก่อนแล้วนะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการงาน หรือมีความหลากหลายนะคะ มาก่อนนะคะ รวมถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวเรื่องของการเดินทางหรือการขนส่งนะคะ ก็น่าที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ดี หรือมีสภาพคล่องมาก่อนแล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานก็โดดเด่นมากๆนะคะ ถึงอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ แต่ยังส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีอยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือว่าในเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วย ซึ่งมองว่าในเรื่องของไพ่การทำงานปรากฏออกมาถึง3ใบเลย ไม่ว่าจะเป็นไพ่8ไม้นะ เรื่องของการขยายธุรกิจ หรือว่า ธุรกิจการงานที่มีเรื่องของ ความรับผิดชอบนะคะที่มากยิ่งขึ้นนะคะหรือการขยายกลุ่มลูกค้าออกไปแบบนี้นะคะหรือได้รับการตอบรับที่ดี7ไม้คือเรื่องของความขยันนะเรื่องของการเข้าหางานเรื่องของการเข้าไปแข่งขันหรือเข้าไปประมูลงานนะคะ4ไม้ธุรกิจที่มีความมั่นคงหรือเป็นธุรกิจที่บ้านหรือเป็นธุรกิจขนาดย่อมไพ่การทำงานที่เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็เกิดขึ้นถึง3ใบเลยก็ยังเป็นเดือนที่งานมากอยู่สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียแต่เป็นเรื่องของการทำงานที่มีโอกาสนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่ปีศาจไพ่ปีศาจบางคนทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ทำธุรกิจเทาๆหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความต้องการธุรกิจขายตรงธุรกิจช่วงค่ำช่วงเช้ามืดนะหรือว่าทำงานที่เป็นงานเบื้องหลังอะนะเป็นงานที่ไม่ได้เปิดเผยอะนะคะเป็นธุรกิจที่อาจจะเป็นธุรกิจลับๆก็ได้นะคะฉะนั้นมองว่านะคะไพ่ปีศาจยังถือว่ายังเป็นในเรื่องของการทำงานที่ยังเกิดโอกาสหรือยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะแต่สิ่งที่อาจจะต้องรอบคอบนะคะก็คือเรื่องของการทำงานอาจจะต้องใช้ไหวพริบนะคะหรือว่าใช้ในเรื่องของสติปัญญานะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานด้วยรวมถึงนะคะไพ่ปีศาจอาจจะต้องรอบคอบเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญานะคะหรือว่าการถูกเอาเปรียบในเรื่องของการทำงานฉะนั้นถ้ามีเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงนะคะหรือการร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้นนะคะก็ควรที่จะ ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดให้ดีนะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของการทำงานนะคะว่าเดือนนี้คนที่เกิดปีมะเมียนะคะจะถูกสนับสนุนในเรื่องของการทำงานแต่ยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขนะคะและยังมีคนจับตาดูนะคะหรือยังจับตามองในเรื่องของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอยู่นะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะยังมีเรื่องของการทำงานที่ยังพูดคุยแหละหรือเจรจาหรือตกลงกันได้นะคะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าไพ่แสงสุขก็ชี้นำคล้ายๆนะกับไพ่ยิปซีก็คือให้ระมัดระวัง นะคะเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญานะคะซึ่งนะคะอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมหรือมีเงื่อนไขบางอย่างซ่อนเอาไว้ในนั้นก็ให้ตรวจสอบแล้วก็ให้ยืนอยู่บนความรอบคอบนะคะจะได้นะคะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนที่เกิดปีมะเมียก็มีเรื่องของรายได้นะคะที่ดีมาก่อนแล้วนะคะการเงินมาจากการทำงานนะหรือมีเรื่องของการเงินที่อาจจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะก่อนหน้านี้ทำให้เรื่องของรายได้ก็อาจจะเกิดสภาพคล่องมาก่อนนะคะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไพ่การเงินนี้ดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไพ่1เหรียญนะคือโชคการเงินนะคะหรือว่าดวงมีโอกาสที่จะถูกรางวัลแหละหรือมีโชคลาภในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นมีไพ่10เหรียญ9เหรียญด้วยอันนี้คือเป็นเดือนที่การเงินเด่นมากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ลงทุนไปเกิดกำไร รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเงินพิเศษ การเงินโบนัสเกิดขึ้น อาจจะมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของรายได้นะของคนที่เกิดปีมะเมียต้องมองว่าโดดเด่นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่ส่งผลด้านดีมากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องของสัญญาเอกสารด้านการเงินนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านคดีความ หรือสัญญาเอกสารต่างๆ ด้านการเงินด้วยนะคะ อันนี้ให้รอบคอบนะคะ แต่ก็มองว่าไพ่การเงินออกมาขนาดนี้นะคะ ก็หมายความว่ายังไงการเงินก็ดีมากๆ แล้วก็เป็นเดือนที่จะมีโชคการเงินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของอิทธิพลนะ ตำแหน่งของญาติ ตำแหน่งของเพื่อนนะคะ หรือว่าการช่วยเหลือเนี่ยนะ ก็เป็นไพ่เหรียญทั้งนั้นเลย หรือไพ่การเงินนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ยังไงการเงินก็จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่หนึ่งไม้นะคะ ไพ่หนึ่งไม้คือข่าวดีด้านการเงินนั่นแหละนะคะ รวมถึงการเงินจะกลับมามีสภาพคล่องนะ แล้วการเงินอาจจะมาจากงานหรือธุรกิจที่ลงทุนหรือเพิ่งเริ่มต้นน่ะ ส่งผลในเรื่องของรายได้ดีๆนะคะ ฉะนั้นมองว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของการเงินนะคะว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะใช้เงินนะหรือมีความคิดที่จะลงทุนธุรกิจนะคะมองว่านะคะจะเป็นเดือนที่มีโอกาสในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะรวมถึงในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์นะคะหรือในเรื่องของข่าวดีด้านการเงินนะคะได้รับในเรื่องของความยุติธรรมนะคะหรือว่าได้รับในเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะปัญหาด้านการเงินก็ยังแก้ไขไปได้ด้วยนะคะฉะนั้นมองว่านะคะ การเงินนะคะไพ่แสงสุขก็ชี้นำเหมือนกันว่าน่าที่จะมีข่าวดีหรือมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะต้องมองว่านะเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะอาจจะพบรักจากการเดินทางพบรักจากการทำงานพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะฉะนั้นมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนากันไปสักระยะหนึ่งนะคะเพราะคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะอาจจะยังไม่ค่อยที่จะจริงจังนะคะในช่วงเดือนนี้เท่าไหร่นะคือคบกันไปก่อนนะศึกษาดูใจกันไปก่อนแบบนี้รวมถึงคนที่เกิดปีมะเมียด้วยนะอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะก็อยากจะใช้เวลาศึกษากันไปก่อนนะคะแล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเข้ามานะคะกดดันในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะสำหรับคนโสดถือว่ามีดวงในเรื่องของความรักเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานี่ความรักค่อนข้างดีนะคะมาก่อนแล้วอาจจะมีเรื่องของธุรกิจร่วมกันมีเรื่องของการถือครองทรัพย์สินร่วมกันนะคะหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งทำให้เรื่องของความรักนะคะหรือความสัมพันธ์ก็ดีมากๆพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดีแต่ให้ระมัดระวังนะคะคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการทะเลถลายบ้างนะคะหรือมีเรื่องของความเจ้าชู้เกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนนี้ก็ค่อยๆปรับกันไปนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่เดอะมูนนะคะสำหรับคนโสดแล้วนะคะ ไพ่เดอะมูนนี้ก็คือยังกังวลใจอยู่นะคะยังมีเรื่องของความคิดระแวงสงสัยนะคะหรือยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่คือคิดเยอะนะคะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลใจนะคะก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้นะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคือมีความหึงหวงมีความหวาดระแวงนะคะมีเรื่องของความคิดฟุ้งซ่านหลายๆอย่างด้วยนะคะฉะนั้นต้องมีสตินะคะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ด้วยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาหรือพูดคุยกันให้มากๆปรับช่วงเวลาให้ตรงกันทำความเข้าใจกันให้เยอะๆความรักจะได้กลับมาสดชื่นเหมือนเดิมนะคะบางทีอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้แต่เราคิดไปเองนะก็ทำให้เรามีความทุกข์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยฉะนั้นสิ่งที่อาจจะทำให้เราสามารถแก้ไขได้ก็คือการพูดคุยกันแหละนะการเคลียร์ปัญหาใจกันจะทำให้นะคะรู้ว่าสิ่งไหนนะที่ควรที่จะปรับปรุงหรือแก้ไขแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างลงตัวนะคะ ไพ่แสงสุขก็ชี้นำในเรื่องของความรักนะคะว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักอาจจะเป็นความรักต่างวัยนะไพ่แสงสุขเขาบอกนะคะแต่ว่าในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะคือสำหรับคนโสดเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามาเอาใจใส่เกินไปเข้ามาดูแลเกินไปนะคะจนทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดใจนะคะหรือว่าคุณแม่นะคะอาจจะเข้ามาควบคุมความสัมพันธ์นะคะทำให้คนโสดนี่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่มีอิสระในเรื่องของการคบหาสักเท่าไหร่นะคะฉะนั้นมองว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสนั่นแหละแต่ว่าให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ยังปรับกันได้นะคะก็ถึงแม้ว่าคู่ครองคนรักอาจจะเข้ามาดูแลใกล้ชิดมากจนเกินไปนะจนขาดความเป็นส่วนตัวแต่ว่าที่ทำไปนี่เพราะรักนะเพราะเป็นห่วงนั่นแหละนะคะฉะนั้นถ้าเรามองข้ามในเรื่องของความหงุดหงิดไปแล้วมองเห็นในเรื่องของความจริงใจของคู่ครองคนรักอะว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยอะนะคะก็ควรที่จะพยายามที่จะทำให้ชีวิตคู่หรือชีวิตรักนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ให้เกียรติกันเยอะๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนนี้นะคะสำหรับนะเดือนนี้สุขภาพร่างกายนะคะก็ถือว่านะอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียดนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบนะคะบริเวณดวงตา นะคะหรือมีเรื่องของการติดเชื้อนะคะเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีเรื่องของโรคภูมิแพ้โรคหวัดแบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะรวมถึงนะคะการทำงานของตับหรือฮอร์โมนนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะคะก็คือมาจากความเครียดนี่แหละแล้วก็บางคนนี้มีปัญหาเรื่องของสายตาก็อาจจะเกิดการอักเสบภายในทำให้ระบบในส่วนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยนะฉะนั้นให้ดูแล นะคะสุขภาพหรือลดตรงส่วนนี้ให้เยอะนะคะรวมถึงการทำงานนะคะของลำไส้นะคะอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะแต่มองว่าเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะเข้ามาสถิตอยู่นะคะสุขภาพร่างกายอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเยอะเพียงแต่จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นซึ่งเรายังต้องระมัดระวังนะคะหรือดูแลนะคะหรือเซฟตัวเองให้ดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะบางคนมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางเรื่องของการดื่มการกินการเที่ยวที่มากจนเกินไปนะคะอาจจะไม่ได้ส่งผลดีนะคะฉะนั้นต้องรู้จัก รับประทานนะคะหรือดื่มนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองด้วยจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่3ถ้วยนะ3ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะสุขภาพอาจจะไม่เป็นอะไรมากนะเพียงแต่ว่าไพ่3ถ้วยก็อาจจะเตือนสักนิดนึงเรื่องของไขมันในเลือดสูงเรื่องของอาหารการกินการดื่มนะคะคือการรับประทานอาหารที่มีไขมันมากหรือการรับประทานอาหารที่ มีเรื่องของ ผลเสียต่อสุขภาพนะคะแล้วก็เรื่องของการดื่มนะเครื่องดื่มที่ไม่เหมาะสมนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของการดื่มการกินรวมถึงไพ่3ถ้วยอาจจะเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของภาษีสังคมคือภาษีสังคมอาจจะมากเราก็ต้องเข้า ในเรื่องของสังคมนะคะก็ต้องมีเรื่องของการกินการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้ควบคุมแล้วกันเพราะว่าการที่เรารับประทานอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยจะทำให้ ร่างกายอาจจะส่งผลเสียแล้วก็ทำให้เรื่องของลำไส้เรื่องของระบบขับถ่ายนะอาจจะไม่ดีนะคะ3ถ้วยนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะฉะนั้นมองว่าคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์ถือว่ายังเกิดโอกาสนะคะ ไพ่แสงสุขนะก็ชี้นำในเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังปัญหาโรคเครียดนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่าอาจจะเครียดมากอาจจะมีเรื่องของความว้าวุ่นใจมีความสับสนใจนะคะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นต้องมีสติให้เยอะๆนะคะรวมถึงนะคะอาจจะต้องแบบพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิจะทำให้ในเรื่องของความสับสนหรือความกังวลใจลดลงไปได้นะคะก็เครียดเรื่องเงินนี่แหละนะคะหรือว่าเครียดในเรื่องของตัวเองนี่แหละสับสนบางอย่างนะคะไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรดีตัวเองเป็นใครอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้เกิดในเรื่องของอาการเป็นแพนิคเกิดขึ้นหรือความกลัวบางอย่างเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุไพ่แสงสุขเขาก็บอกให้ ทำบุญให้สวดมนต์ให้นั่งสมาธินะคะแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะเข้ามานะคะทำให้เราเกิดความสบายใจได้นะคะในช่วงเดือนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดปีมะเมียในแต่ละวันเป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดปีมะเมียวันอาทิตย์นี้โดดเด่นมากๆเรื่องของการทำงานนะคะจะประสบความสำเร็จโอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ๆน่าที่จะเข้ามาคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรืออายุไล่เลี่ยกันนะคะอาจจะนำโชคในเรื่องของการเงินหรือการทำงานมาให้นะคะ ส่วนการเงินนี้เป็นเดือนที่มีโชคการเงินเด่นกว่าทุกวันนะคะ จะมีโชคลาภการเงินเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่แล้วเกิดวันอาทิตย์ ถือว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามานะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็จะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกัน หรือว่าความสัมพันธ์ยังดีมากๆในช่วงเดือนนี้ คู่ครองคนรักอาจจะนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้นำข่าวดีมาให้ หรืออาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์หรือบุตรหลาน อาจจะนำโชคหรือนำข่าวดีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียวันจันทร์นะคะ ถือว่าเดือนนี้ก็ส่งผลในด้านดีนะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งยังเกิดโอกาสในช่วงเดือนนี้ แต่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะ ถ้ายังว่างงานอยู่ คือไพ่ออกมาขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนวันไหนก็ตามที่เกิดปีมะเมียเนี่ยต้องมีโอกาสในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าในวันจันทร์เนี่ยนะ มีอิทธิพลของไพ่เดอะฟูเนี่ยเข้ามาสถิตอยู่นะคะ ก็เป็นชีวิตที่รักอิสระนะ ต้องการที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ค่อยที่จะใส่ใจในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นนะคะ คนที่ว่างงานอยู่ขอให้จริงจัง แล้วก็ไปสมัครงาน จะทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการทำงานแน่นอน แล้วถ้ามีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง หรืออยากจะมีเรื่องของอาชีพอิสระ อันนี้มองว่าเดือนนี้เหมาะสมหรือเกิดโอกาสนะคะ ส่วนคนที่มีงานประจำอยู่แล้วก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของการทำงาน รวมถึงต้องปรับปรุงแก้ไขทำให้ธุรกิจการงานหรือทำให้ความรับผิดชอบที่เราได้รับมานะคะมีความโดดเด่นนะคะ ทำอะไรที่มันใหม่ๆนะคะ จะส่งผลในด้านดีและผู้ใหญ่ก็อาจจะเข้ามาผลักดันด้วยนะคะ อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ เพราะเดือนนี้เราอาจจะควบคุมในเรื่องของความคิดของตัวเองยากนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าทำงานประจำอยู่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ฝึกเด็กนะคะ หรือรับ เด็กเข้ามาฝึกงานนะคะ หรือว่าคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็อาจจะเปิดรับนะคะ ในเรื่องของบริวารนะคะ เป็นช่วงๆรับคนเข้ามาทำงานเป็นช่วงๆ ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้คือถูกต้องนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรอบคอบนิดนึงนะคะ เงินก็หาง่ายแต่ก็ใช้เก่งนะคะ คืออาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเวลาเบื่อๆเซ็งๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะชอบใช้จ่ายนะ อันนี้ต้องรอบคอบ รวมถึงอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วย นี่ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนี่ยังไม่โดดเด่นนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาพูดคุยในช่วงเดือนนี้ถามว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังไหมในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ยังไม่จริงจังนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น หรือต้องพัฒนากันไปก่อน แล้วก็คนที่เข้ามาดูแลหรือเข้ามาจีบเราอะนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าชื่นชอบอะนะคะ ก็เป็นคนที่รักอิสระด้วย ไม่ชอบให้บังคับในช่วงนี้ ฉะนั้นควรที่จะพัฒนาศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะต้องพัฒนากันให้มากๆสักนิดนึง เพราะเดือนนี้อาจจะห่างกัน หรือต่างคนต่างใช้ชีวิตจนเกินไปนะ แล้วก็ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลครอบครัวหรือดูแลลูกเลย อันนี้ต้องไปปรับปรุงด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีมะเมียวันอังคารนี่การทำงานโดดเด่นนะ บางคนมีธุรกิจนะคะ เป็นของตัวเอง หรือบางคนนี่มีธุรกิจขนาดย่อมนะคะ หรือทำงานที่บ้านแบบนี้นะคะ อันนี้ถือว่าส่งผลในด้านดี อาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำงานที่บ้านมากขึ้น หรือกระตือรือร้นที่จะสร้างธุรกิจนะคะ เป็นของตัวเองหรือสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง อันนี้มองว่าโดดเด่นนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานเป็นเซลล์นะคะ หรือว่าเป็นนายหน้าแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นนายหน้าขายบ้านก็ได้นะคะ ก็มองว่าน่าที่จะมีความกระตือรือร้นมากๆ แล้วทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะ รวมถึงเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีการซ่อมบ้านหรือซ่อมสำนักงานร้านค้านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วย แต่ถือว่าส่งผลดีนะคะ การเงินถือว่ารายได้ยังเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีปัญหากันบ้าง ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงนะอาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆนะคะ งานบุญงานบวชอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะคะ บางคนก็มีการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านค้าใหม่นะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดปีมะเมียวันพุธนี่โดดเด่นเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายนี่คล่องตัวมากๆ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะนะคะคุณสุภาพสตรีที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะ ถือว่าเด่นมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีการทำธุรกิจกับคุณผู้หญิงด้วย คุณสุภาพบุรุษก็ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจก็จะเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีค่ะ มีโชคเรื่องของการเงิน รวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนที่เป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ แต่ความสัมพันธ์ยังต้องพัฒนากันไปก่อน หรือความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มคุยเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ถือว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะ คนที่เกิดปีมะเมียวันพฤหัสบดีก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะ อิทธิพลของไพ่การเงินก็เข้ามาสถิตอยู่ในวันของตัวเองนะคะ ธุรกิจการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะก้าวหน้า รวมถึงคนที่ทำธุรกิจนะคะ เป็นของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าจะมีสภาพคล่องนะคะ หรือได้รับการอุปถัมภ์ ได้รับการติดต่อธุรกิจการงาน หรือมีคนเข้ามาใช้บริการในช่วงเดือนนี้ก็ส่งผลในด้านดีมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีค่ะ มีโอกาสที่จะมีโชคการเงินเข้ามานะคะ รวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะ อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะ บางคนก็อาจจะ มีคนเข้ามาคุยแหละแต่ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ยังเน้นในเรื่องของการทำธุรกิจอยู่นะฉันก็ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลในด้านดีในแง่มุมของการลงทุนร่วมกันนะบางคู่มีธุรกิจร่วมกันนะถือว่าดีมากๆความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพียงแต่ต้องหาเวลานะคะร่วมกิจกรรมร่วมกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์ชีวิตรักชีวิตครอบครัวให้หวานชื่นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียวันศุกร์นะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจนะคะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจมีเรื่องให้คิดนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีความว้าวุ่นใจบ้างนะคะเพราะอิทธิพลของไพ่ดาบเนี่ยเข้ามาสถิตอยู่ในวันเกิดของตัวเองนะคะก็เลยเป็นเดือนที่เราอาจจะมีเรื่องของข่าวบางอย่างที่เข้ามาทำให้เกิดความว้าวุ่นใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะยังต้องรอบคอบด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะมองว่าธุรกิจการงานอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการสื่อสารเข้าไปต่อรองนะคะแล้วก็เรื่องของสัญญาต่างๆหรือรายละเอียดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยในช่วงเดือนนี้ถ้าทำธุรกิจด้านการสื่อสารมวลชนนะคะหรือว่าทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายโทรศัพท์นะคะมือถือหรือขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้มองว่าดีมากๆนะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานหรือว่าขายอะไหล่นะที่เกี่ยวข้องกับอะไหล่ที่พูดมาเมื่อกี้แหละทั้งโทรศัพท์ทั้งโทรทัศน์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอะไหล่ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะอันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะแต่ในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆหรือเงื่อนไขที่เข้ามาถ้าเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีเรื่องของรายได้และก็เรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะแต่ถือว่าไพ่โดยรวมแล้วก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ในวันของ ตัวเองเนี่ยหรือวันศุกร์เนี่ยนะคะเราต้องรอบคอบกว่าทุกๆวันหน่อยนึงนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาพูดคุยนะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะคะแต่เป็นการคบซ้อนนะคะต้องระมัดระวังหรือนะอาจจะมีเรื่องของการแอบพูดแอบคุยแอบคบหากันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องระมัดระวังนะเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้คำพูดเรื่องของการสื่อสารนี่ต้องรอบคอบเลยนะอาจจะเป็นเดือนนะที่คู่ครองคนรักมีความ หวั่นนะคะหรือว่ามีความหวาดระแวงนะคะหรือว่ามีความสงสัยค่อนข้างเยอะด้วยนะคะและก็ความคิดเห็นก็ค่อนข้างแตกต่างกันแหละมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะเหมือนลิ้นกับฟันในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นอาจจะต้องแบบพยายามปรับความคิดปรับความเข้าใจกันด้วยจะทำให้เรื่องของความรักชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะปีมะเมียวันเสาร์นี้โดดเด่นมากๆนะคะเป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานมีข่าวดีจากการลงทุนนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามา support หรือเข้ามาอุปถัมภ์นะคะในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วยนะเป็นเดือนที่จะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเกิดขึ้นเติบโตในเรื่องของการทำงานหรือ เติบโตในเรื่องของการลงทุนมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะ น่าที่จะมีโชคการเงินเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าคนไหนที่กำลังไปติดต่อสถาบันการเงินขอทุนนะ หรือว่าติดต่อในเรื่องของการเซ็นสัญญาการค้าต่างๆ น่าจะมีข่าวดีนะคะ ทำให้มีเรื่องของการเงินดีๆกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดที่ถือว่าเด่นเหมือนกันนะ มีโอกาสพบรักที่ดีมากๆนะคะ พบรักกับคนที่มีชื่อเสียงหรือมีฐานะนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ก็ลงตัว บางคู่นะคู่ครองคนรักก็เข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินตลอดเวลา รวมถึงน่าอาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือมีเรื่องของงานมงคลเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆ แล้วเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ หรือการเดินทางทั้งใกล้และไกลอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นเดือนที่ส่งผลดีทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าวันศุกร์นี้อาจจะเจออิทธิพลของไพ่ดาบนะคะ ไปสถิตอยู่ก็มีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ ฉะนั้นต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนอยู่บนความละเอียดรอบคอบนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างยังส่งผลดีอยู่นะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ วันอังคาร และก็วันจันทร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันศุกร์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ